สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ลี ได้เตรียมตัวแล้วค่ะว่าในการที่ สำหรับส่งน้ำพระนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องข้าวโพด <laughs> คือคนที่เข้ามาเนี่ยสองคนแรกเลยคือพี่ชายกับหลาน <laughs> เป็น FC คือคนในครอบครัวนี่เองนะคะ ตามด้วยน้องสาวน้องหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค คือวันนี้นะคะ เรื่องแรกเลยคือลีก็คือ มาทักทายทุกคนค่ะ แล้วก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันก่อนเตรียมพวกเราหลายๆคนจะเตรียมตัวที่จะเข้าสู่วันตรุษสงกรานต์คือวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนตัวลีเองเนี่ยลีก็คือเตรียมทำความสะอาดหิ้งพระไว้แล้วล่ะ ในส่วนของห้องนอนของห้องส่วนตัวของลี คือต้องบอกว่าตอนนี้บ้านเนี่ยคือส่วนกลางจะมีโต๊ะหมู่บูชา แล้วก็เป็นส่วนกลางของบ้าน แต่ในส่วนตัวของลีเนี่ยลีจะพิเศษใส่ไข่คือลีจะมีอาราธนาองค์พระพุทธรูปที่ลีแบบ รักแล้วก็เคารพมากๆเลยอะค่ะ เพราะว่า เป็นพระพุทธรูปที่พ่อของลีได้ให้ลีในวันที่เมื่อหลายปีก่อนนะลีได้ไปซื้อบ้านใช่ไหมคะ แล้ววันแรกที่ลีได้เข้าไปอยู่อะค่ะลีก็นำสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตก็คือพาพ่อกับแม่ของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็น พระอรหันต์ของเราค่ะ แล้วก็พาพ่อกับแม่ไป แล้วก็วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่พ่อของลี ที่เป็นคนที่ให้กำเนิดลี <laughs> มันต้องอธิบายเคลียร์อย่างนี้ไหม สวัสดีค่ะน้องหนึ่ง FC เหนียวแน่น FC เหนียวแน่นนะคะ สวัสดีน้องเชอรี่จุงนะคะ ลีก็วันนั้นนะคะเป็นวันที่พ่อได้มอบสิ่งที่มีค่าที่สุดเลยที่เขารักมากและเขาห่วงแหนมากแหละให้กับลีก็คือเขาได้นำพระพุทธรูปนะคะ เอามาให้ลีเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่พ่อเขารักมากๆเลย ดังนั้นน่ะลีจึงรักพระพุทธรูปองค์นี้มาก แล้วก็ได้อาราธนาองค์ท่านเนี่ยมาไว้แบบในห้องส่วนตัวของลีเลย มันก็เหมือนกับตัวลีเองเนี่ยได้ใกล้ชิดพ่อสององค์เลย พ่อองค์แรกก็คือเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นสมเด็จพ่อเป็นผู้ที่ ลีก็รักดุจดั่งพ่อแม่แท้ๆเลยอะค่ะ เพราะท่านเป็นผู้ที่เป็นที่พึ่งของลี เป็นผู้ที่นำพระธรรมคำสั่งสอนมาถ่ายทอดให้พวกเรานะคะ แล้วก็ อีกองค์หนึ่งก็คือพ่อคนที่ให้กำเนิดให้เลือดเนื้อให้ร่างกายลี ที่เป็นผู้ที่มอบพระองค์นี้ให้กับลี ดังนั้นเนี่ยการที่ลีอาราธนาพระองค์นี้มาไว้ในห้องส่วนตัวลีเนี่ยก็ทำให้ลีรู้สึกว่าลีมีพ่อสององค์อยู่ใกล้ชิดตัวลีค่ะ อันนี้ก็เป็น เรียกว่า เป็นการทักทายกันเบื้องต้นนะคะนอกจากนี้ค่ะรู้สึกว่ารีน่าจะใส่แคปชั่นว่า รู้อะไรไม่สู้รู้งี้เหตุก็เพราะว่าเมื่อน่าจะเป็นประมาณเมื่อวันก่อนนี้ลีลงคลิปไปนะคะในหัวข้อเรื่องที่ว่าลีชวนเพื่อนพี่น้องอะค่ะเรามาคิดดูซิว่าในช่วงเนี้ยที่พวกเราหลายๆคนเลยมีโอกาสที่ได้อยู่บ้านแล้วก็อยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะ เราลองใช้โอกาสตรงเนี้ย มา ทวนมาคิดชักชวนมาคิดดูซิว่า สิ่งเรา คือต้องบอกว่า เพื่อนของลีเองหรือแม้แต่ตัวลีเองสมัยก่อนเนี่ยก็คือใช้ชีวิตแบบเดินไปแบบสเปะสปะอะค่ะ ถามว่ามันคือไม่มีทิศทางที่ชัดเจนเพราะว่าเราไม่ได้วางกรอบชีวิตหรือเราไม่ได้วางเป้าหมายนั่นเองนี่ก็จึงเป็นเหตุที่ลีมาชวนกันเห็นเพื่อนพี่น้องหลายคนเนี่ยว่างในช่วงเนี้ยก็เลยชวนมาคิดดูซิว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญและมีความหมายมากที่สุดกับชีวิตของเรา เราเคยตั้งคำถามตรงนี้อย่างกับตัวเราอย่างแท้จริงไหม คือไม่ต้องรอให้เกิดวิกฤตเหมือนอย่างที่ลีเคยเจออย่างตัวลีเองอ่ะเมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่ลีจะ มาเจอวิกฤตชีวิตตอนที่ลีเป็นโรคมะเร็งแล้วก็เป็นโรคร้ายต่างๆนานาเนี่ย ลีได้ใช้ชีวิตแบบ ทุ่มเทไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มากมากจนไม่ได้ใช้ชีวิตในส่วนที่เราควรจะ ได้ใช้ในตามที่เราได้นิยามว่าเนี่ยคือการให้คุณค่ากับชีวิตของเราอย่างแท้จริง ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ยมีวิกฤตมาพร้อมๆกันนะคะ อ๋อน้องเชอรี่บอกว่าขอโทษ คำถามก็คือ พี่ลีมีอาการอะไรเริ่มแรกแล้วเราจะสังเกตได้อย่างไรเพื่อบอกคนรอบข้างโอเคค่ะเดี๋ยวพี่จะ ตอบคำถามตรงนี้ให้กับน้องเชอรี่นะคะพี่ขออนุญาตพูดหัวข้อที่พี่พูดค้างไว้เมื่อสักครู่นี้ ขอบคุณนะคะน้องเชอรี่ที่ถามมาค่ะ ทีนี้ลีก็เลยชวนว่าเราลองใช้คำช่วงเนี้ยที่เป็นวิกฤตเนี่ยได้อยู่กับบ้านมีเวลาเยอะๆเนี่ยลองมาคิดดูซิว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเราแล้วเราจะได้ ถ้าหากเราได้คำตอบเนี่ยบางทีคำตอบนั้นน่ะจะช่วยเป็นเรียกว่าเป็นรูปเป็นส่วนที่เป็นกำหนดกรอบและทิศทางให้เราได้เดินตรงไปกับสิ่งที่เราได้ให้ความหมายให้คุณค่าอย่างแท้จริง โอเคบางคนอาจจะบอกว่า เราก็รู้แหละนะว่าอะไรที่มีความหมายหรือมีคุณค่าแต่ฉันจำเป็นต้องทำเรื่องเนี้ยฉันไม่มีเวลาที่จะไปทำในสิ่งที่มันมีความหมายกับชีวิตฉันหรอก แต่ลีกำลังจะบอกว่าลีไม่ได้มาบอกว่าให้ทุกคนทิ้งในสิ่งที่จำเป็นที่ต้องทำนะคะ แต่ลีกำลังมาชวนว่าเราทำมันไปคู่ขนานกันไปได้ไหมคะแต่เราอาจจะจัดสรรเวลาที่โอเคให้น้ำหนักว่าอะไรมากแล้วก็อะไรที่พอจะทำได้บ้าง ตัวอย่างอย่างที่มีที่ ตัวอย่างง่ายๆนะคะตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างนะ น้องหนึ่งบอกว่า มีเป้าหมายแล้ว ให้ลูกไปถึงฝั่งและดีที่สุดโอเคค่ะเนี่ยพอน้องหนึ่งมีเป้าหมายตรงนี้น้องหนึ่งก็จะรู้ว่าอะไรบ้างที่จะเป็นปัจจัย เป็นสิ่งที่สนับสนุนให้น้องหนึ่งทำเป้าหมายตรงนี้ให้ถึงฝั่งพอเรารู้เป้าหมายเราก็จะรู้ว่าเราก็จะหาเหตุ ทำใดเกิดแต่เหตุ ไม่อยากพูดประโยคนี้เลยทำใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้นเนี่ยก็คือพอเรารู้ว่าเราเป้าหมายคือแบบนี้เราก็ไปสร้างเหตุให้มันเกิด ส่งผลก็คือเป็นดั่งที่ใจเรามุ่งหวังให้เกิดเป้าหมายนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือลีกำลังจะบอกว่าบางครั้งบางคนอาจจะบอกว่า ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่าเป้าหมายฉันเนี่ยฉันอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะสุขภาพเนี่ยมันสำคัญมากเลยเพราะว่าถ้าฉันสุขภาพไม่แข็งแรงอ่ะฉันก็จะทำสิ่งอื่นๆสิ่งต่างๆเนี่ยไม่ได้ สมมตินะเป้าหมายคือสิ่งนี้ แต่ในขณะที่ก็มีข้อย้อนแย้งมาว่า โอ้แต่ฉันไม่มีเวลาหรอกที่ฉันจะไปทำอะไรเพื่อสุขภาพขนาดนั้นเนี่ยเพราะฉันจะต้องทุ่มเทชีวิตไปกับการทำมาหากินหาเงิน เพราะว่าฉันจะต้องเป็นหลักของบ้านฉันจะต้องทุ่มเทกับสิ่งนั้น ซึ่งลีเข้าใจในสิ่งนี้นะคะและลีกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เราจำเป็นอ่ะเราก็ยังคงต้องทำอยู่ค่ะ นะคะเพราะมันคือหน้าที่ของเราที่เราจะต้องมีให้กับใครบางคนที่เราต้องรับผิดชอบแต่ในส่วนที่เป็นเป้าหมายของเราอ่ะ โอเคเราอาจจะทำมันแบบสมมุตินะเรื่องที่เราจำเป็นต้องทำ มันอาจจะสนับสนุนในสิ่งที่ทำให้เกิดเป้าหมายของเราหรือถ้ามันไม่ได้สนับสนุนเนี่ย เราแบ่งจัดสรรได้ไหมคะว่าโอเคสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำนั้นอ่ะหากไม่ได้ตรงกับเป้าประสงค์ของเราจริงๆอ่ะ แต่เราจำเป็นต้องทำอ่ะเราทำมันสัก 90% ได้ไหมและอีก 10% อ่ะแบ่งจัดสรรมาให้กับสิ่งที่เราให้คุณค่า และสิ่งที่เราคิดว่ามันคือความหมายที่แท้จริงหรือสิ่งที่สำคัญที่สุดของเราอย่างแท้จริงได้ไหม และถ้า 90% ไม่ได้อ่ะให้ไปเลย 99% 99% ให้ไปเลยกับสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำและต้องรับผิดชอบด้วยหน้าที่ของเราแต่อีก 1% อ่ะทำเพื่อตัวเราเองได้ไหมทำเพื่อให้เรานำไปสู่ สิ่งที่ เรามีคุณค่าและมีความหมายอย่างแท้จริงเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าหากเราได้ใช้ชีวิตที่มันตรงกับสิ่งที่เรานิยามว่ามันคือคุณค่ามันคือความหมายของเราอย่างแท้จริงเนี่ย มันจะนำมาซึ่งความพึงพอใจความพอใจของเรามันจะทำให้เรา มันก็คือทำให้เรามีความสุขใจนั่นเองล่ะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถทำในสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำ กับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขไปได้พร้อมๆกันด้วย เราสามารถทำไปได้คู่ขนานกันนะคะขึ้นอยู่กับว่า โอเค จังหวะและโอกาสของแต่ละคนให้น้ำหนักในแต่ละสิ่งนั้นนะให้ได้เท่าไหร่บ้างนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อที่ชวนคิดเพราะลีไม่อยากให้แต่ละคนเนี่ยมาเกิดเหตุการณ์ที่ว่า สิ่งที่เราได้เห็นสิ่งที่พวกเราได้เจอกันมาแล้วเนี่ย ก็คือเราจะได้พบเลยว่าสัจธรรมความจริงของชีวิตเราก็คือความแน่นอนคือความไม่แน่นอนวันดีคืนดีคือเกิดคลื่นสึนามิขึ้นมา มีคนล้มตายจากเราไปมากมายวันดีคืนดีคือเกิดน้ำท่วม พวกเราทุกคนประสบความทุกข์วันดีคืนดีคือเกิดเราไปเที่ยวถ้ำแล้วเราติดถ้ำ วันดีคืนดีเกิดเชื้อโรคแพร่ระบาดไวรัสตัวโควิด วันดีคืนดีคือเราไปตรวจพบว่าเราเป็นโรคมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็อาจจะมานั่งเสียดายว่า รู้งี้เราแบบเรายังไม่ทำสิ่งนั้นเลยเรายังไม่ทำสิ่งนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ย นี่คือเหตุผลว่าลีจึงมาชวนคิดว่า ลองตรองดูนะคะลองคิดลองตรึกนึกดูว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญและมีความหมายกับชีวิตของเรา ค่ะเพื่ออยากให้ทุกคนน่ะสามารถใช้ชีวิตเดินไปในลู่ทางที่มันมีความหมาย มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และก็มีความสุขได้ด้วยค่ะสวัสดีคุณพัชรีพรนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่า เหตุอะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะคะจึงไม่อยากให้ อย่างที่ใครๆหลายคนพูดกันว่ารู้อะไรไม่สู้รู้งี้นะคะรู้งี้ฉันทำสิ่งนั้นดีกว่ารู้งี้ฉันเอาเวลาทำกับสิ่งนี้ที่ฉันรู้สึกมันมีค่าสำหรับฉันจริงๆอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ตอบคำถามน้องเชอรี่นะคะน้องเชอรี่ถามพี่ลีว่าพี่ลีรู้ได้อย่างไรตอนที่ว่าเป็นมะเร็งนะคะมีสัญญาณอะไรที่เป็นตัวบ่งบอกเป็นข้อบ่งชี้ว่าเราเป็นโรคมะเร็งใช่ไหมคะ คือพี่ลีอะค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่า ตอนที่พี่ลีก่อนที่จะรู้ตัวว่าเป็นโรคมะเร็งอะ สัญญาณอะ แทบจะไม่มีเลยพี่ลีแข็งแรงดีแล้วก็ทำงานได้แบบ เต็มที่มากๆนะคะทำงานเป็นปกติมากๆจนกระทั่ง พี่ลีต้องบอกว่าพี่ลี แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมนะคะแล้วก็เป็นข้างขวาในส่วนที่จริงๆแล้วมันเหนือหน้าอกขึ้นมาค่ะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ เสื้อตัวนี้นะคะเสื้อตัว <laughs> ต้องบอกว่าเสื้อตัวนี้นี่เป็นเสื้อยูนิฟอร์ม <laughs> เป็นเสื้อยูนิฟอร์มที่เดี๋ยวลีเวลาลีจะมาไลฟ์สดลีจะใส่แจ็คเก็ตตัวนี้นะคะ <laughs> ขอนอกเรื่องนิดนึงก็เพราะว่าจริงๆแล้วลีเป็นคนที่ขี้หนาวมากถ้าเวลาที่เปิดแอร์อะค่ะ ตั้งแต่ลีทำงานประจำแล้วขนาดที่ลีใส่สูทนะถ้าหากลีต้องนั่งทำงานอยู่กับโต๊ะอะลียังต้องมีเสื้อคลุมอีกชั้นหนึ่งเลยอะค่ะเพราะลีเป็นคนที่อาจจะเป็นเพราะว่าเรา ตัวเล็กเลือดน้อยแล้วก็พอโดนความเย็นนะเลือดมัน หนืดนะคะเลือดมันเกิดการแข็งตัวแล้วก็ทำให้เราแบบขี้หนาวด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยต่อไปไลฟ์สดของลีอาจจะเห็นตัวแจ็คเก็ตตัวนี้นะคะเป็นเสื้อยูนิฟอร์มในการมาไลฟ์สด โอเคค่ะกลับเข้าเรื่องนะคะ ตอบคำถามน้องเชอรี่ก็คือว่า ตัวที่ตอนที่พี่ลีพบว่าพี่ลีเป็นโรคมะเร็งเนี่ยตอนแรกเลยอาการเนี่ยจริงๆถ้าภาพรวมของสุขภาพแบบพี่ลีแข็งแรงดีมากแล้วก็ทำงานแบบได้แบบปกติใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้มี อะไรที่มันเป็นตัวสัญญาณเตือนเลยอะค่ะจนกระทั่งพี่ลีใช้แขนในการ ใช้แขนข้างขวาเพราะเราเป็นข้างขวาในการทำงานเยอะๆแล้วจนมีวันหนึ่งเราทาครีมอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าทำไมเวลาที่มือเรามาสัมผัสตรงบริเวณเนี้ย มัน บริเวณที่เหนือหน้าอกข้างขวาขึ้นมาค่ะบริเวณเนี้ยที่ชี้จุดตรงเนี้ยค่ะ พอทาครีมรูปบริเวณตรงนี้มันรู้สึกเจ็บ ทั้งที่มันไม่มีก้อนนะคะมันไม่มีก้อนเลยแต่มันรู้สึกเจ็บ รู้สึกฉุกใจคิดขึ้นมานิดนึงว่าเอ๊ะ สงสัยเราใช้งานใช้แขนมากจนเกินไปเราเลยปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตอนแรกพี่ลีคิดอย่างนั้นนะคะ จนผ่านไปหลายวีคหลายสัปดาห์ค่ะ 3-4 สัปดาห์เข้าเอาอีกแล้วคือทุกมันก็เจ็บทุกวันละค่ะจน สวัสดีค่ะ คุณสัมมนาหรือเปล่าคะคุณ ต้องขอโทษด้วยนะคะตัว ขอโทษด้วยนะคะอ่านไม่เห็น คุณส้มมาคุณสัมมนาต้องขอโทษด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ทีนี้จนกระทั่งแบบผ่านไป3อาทิตย์4อาทิตย์อะ ก็ยังแบบเฮ้ยทำไมรูปแล้วก็ยังเจ็บอยู่ แล้ว จนผ่านไปเกือบเดือนนะคะมันเริ่มเหมือนมีก้อนนูนๆขึ้นมาแล้วบริเวณที่เจ็บอะนูนขึ้นมานิดนึงนิดเดียวเองนูนขึ้นมานิดเดียวเองแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า มันก็เจ็บมานานแล้วนะเราก็เลยไปหาหมอดีกว่าแต่การไปหาหมอครั้งแรกของพี่ลีอะค่ะพี่ลีไปหาหมอกระดูกและกล้ามเนื้อหมอออโทอะค่ะ ก็คือเขาก็ ครั้งแรกเลยคุณหมอวินิจฉัยว่า อ๋อเป็นข้อต่อซี่โครงอักเสบนะคะบริเวณตรงนี้ เขาบอกว่าเป็นข้อต่อซี่โครงอักเสบก็ให้ยาแก้อักเสบยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ยาแก้ปวด ตรงข้อตรงกระดูกอักเสบเนี่ยมาทาน ซึ่งพี่ลีก็ สังเกตตัวเองว่าเราทานยา มันควรจะต้องมีแนวโน้มที่จะต้องดีขึ้นทานไปเป็นอาทิตย์แล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะซึ่งยาตัวนี้เป็นยาตัวที่แรงมากคือพี่ลีเคยทานมาก่อน เวลาที่แบบปวดกล้ามเนื้อมากๆเนี่ยจริงๆทานวันสองวันมันจะดีขึ้นเลยแต่ว่าเฮ้ยเราทานไปอาทิตย์ก็แล้ว2อาทิตย์ก็แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นจน ยามันจะแรงมันกัดกระเพาะเราจนเรารู้สึกว่าเหมือนเราจะเป็นโรคกระเพาะแล้วล่ะเพราะว่ามันกัดกระเพาะเรานะคะแล้วพี่ลีก็คลำดูตรงจุดที่เจ็บก็เริ่มรู้สึกว่ามันนูนขึ้นมาอีกหน่อยแล้วอะค่ะเหมือนนูน แต่ ใช้ในส่วนตัวไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นก้อนนะคะแต่เรียกว่ามันนูนนะคะมันนูนใช้คำว่าอะไรนูนนิดนึงอะมันนูนมานิดนึง จนครั้งต่อไปอ่ะพอหลังจากผ่านไปสองสัปดาห์ทานยาที่หมอออโธอ่ะหมอกระดูกและกล้ามเนื้อให้มามันไม่ดีขึ้น พี่ลีเลยตัดสินใจว่าโอเคมันอยู่ใกล้บริเวณหน้าอกถ้างั้นเราไปหาคุณหมอที่เป็นหมอเกี่ยวกับ เรื่องมะเร็งเต้าเรื่องดูเต้านมแล้วก็มะเร็งเต้านมโดยตรงเลยละกัน พอไปหาคุณหมออะค่ะคุณหมอก็ให้ทำเมมโมแกรมแล้วก็อุลตราซาวด์ทันทีเลยนะคะแล้วก็ผลก็พบว่าผลของการอุลตราซาวด์แล้วก็เมมโมแกรมอะค่ะ 90% คือคุณหมอวินิจฉัยว่ามีแนวโน้มว่าเป็นมะเร็งเต้านมนะคะคือ90ณวันที่ดูฟิล์มอะ คือคุณหมอก็บอกเลยว่า 90% ลักษณะฟิล์มที่เห็นแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยมันคือมะเร็งเต้านม แล้วหลังจากนั้นแต่สิ่งที่จะฟันธงได้ชัดเจนว่ามันเป็นมะเร็งจริงหรือเปล่าเนี่ยมันต้อง เข้าสู่กระบวนการคือตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ ซึ่งพี่ลียังไงต้องผ่าตัดแน่นอนแล้วก็เลยให้คุณหมอนัดคุณหมอเลยผ่าตัดแล้วก็ได้มีการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจก็พบว่าเป็นมะเร็งนะคะ โอเค แล้วก็นั่นแหละคือสิ่งที่น้องเชอรี่ถามมา ว่ารู้ได้อย่างไรนะคะดังนั้นเนี่ยจึงแนะนำว่าพวกเราโดยเฉพาะ น้องๆผู้หญิงเนี่ยค่ะรวมทั้งตัวลีด้วยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยจะมองข้ามเรื่องของการ ตรวจเช็คร่างกายจริงๆเราเป็นในตอนที่เราทำงานประจำเนี่ย เราก็จะมีเขาเรียกว่า ทางบริษัทอาจจะต้องมีสวัสดิการในการให้พนักงานตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วใช่ไหมคะเราอาจจะแอดตรงนี้เข้าไปอะค่ะแอดว่า เราหากมันจำเป็นต้องเสียเงินเองถ้ามีความสามารถนะคะ ก็อยากแนะนำให้ตรวจเพราะบางครั้งเนี่ยกว่าจะมารู้ว่าอย่างพี่ลีอะค่ะ เป็นก้อนนูนๆแค่นิดเดียวเองอะก็คือพอตัดชิ้นเนื้อไปตรวจมันคือระยะ3แล้วอะค่ะ ซึ่งพี่ลีก็ถามคุณหมอว่าเอ้ยทำไมเราแบบเหมือนเป็นก้อนเล็กนิดเดียวเองแต่ทำไมมันเป็นแบบระยะ3ไปแล้วคุณหมอก็บอกว่าจริงๆแล้วก้อนเนื้อขนาดความเล็กความใหญ่อะมันไม่ได้มี significant กับ มันไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้มีนัยยะ สำคัญต่อการที่ว่าคุณเป็นระยะไหนบางคนก้อนเจอก้อนเบ้อเร่อเลยนะคะก้อนใหญ่มากเลยแต่เขาเป็นระยะ1อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะบางคนเป็นแค่เมล็ดถั่วเขียว เม็ดเล็กนิดเดียวแต่ไปตรวจแล้วเป็นระยะท้ายแล้วระยะ4อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ดังนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือ ตรวจสุขภาพประจำปีอะค่ะก็อาจจะแอดในการเรื่องถ้าหากว่ามันไม่ได้อยู่ในแคมเปญที่เราได้สิทธิ์ฟรีอะค่ะก็อาจจะลองตรวจดูนะคะอย่างน้อยปีละครั้งค่ะ เพราะว่าโรคมะเร็งเนี่ยหากเรารู้เนิ่นๆเป็นระยะ1ระยะ2อย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างโอกาสในการรักษาหายเนี่ย สูงนะคะการรักษาหายสูงมากๆแต่ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็อยากให้กำลังใจสำหรับ เพื่อนพี่น้องบางคนที่ เป็นระยะ3หรือเป็นระยะท้ายแล้วอะค่ะก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะคะเพราะก็มีหลายคนที่เป็นแบบระยะลุกลามไปเยอะแล้วเนี่ยเขาก็รักษาหายกันหลายคนก็มีนะคะดังนั้นเนี่ยกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแล้วก็สำคัญที่สุดเลยคือ หลีกเลี่ยงความอะไรก็ตามที่มากระตุ้นและทำให้เราเครียดค่ะความวิตกกังวลต่างๆนานาสิ่งเหล่านี้ จะเป็นสิ่งที่ทำให้มะเร็งแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะคือหลีกเลี่ยงอะไรที่จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดความเครียดนะคะอย่างตัวลีเองอะลีจะคุยกับครอบครัวเลยว่า สมมติถ้ามันมีเรื่องอะไรที่มากระตุ้นและทำให้ลีเครียดลีจะพูดกับครอบครัวเลยว่าเรื่องนี้เราขอหลีกเลี่ยงเพราะเรายังไม่พร้อมพอที่เราจะ ไปเผชิญกับความเครียดในระดับแบบนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่เรารักษาตัวเนี่ยเราต้องกล้าที่จะพูดกล้าที่เราแกร่งแค่ไหนก็ตามอะค่ะแต่เราก็ต้องกล้าที่จะ เรียกว่า อะไรอะขอให้เพื่อนให้คนรอบข้างอะเข้าใจเราแล้วก็ ยอมที่จะให้คนรอบข้างอะ ดูแลเราหรือช่วยเหลือเราแบบนี้ค่ะ ตอนนี้รู้สึกเจ็บไหมตอนเป็นรู้สึก เจ็บไหม ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าพอมันเริ่มเจ็บก็มันเริ่มเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆตอนที่พอเราเริ่มรู้ตัวว่าเราเจ็บแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเจ็บเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะแต่สิ่งที่ทรมานสุดๆเลยถ้าส่วนตัวของพี่ลีเนี่ยก็คือตอนที่ต้องผ่าตัด มะเร็งต้องบอกว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยสิ่งที่คุณหมอมักจะทำควบคู่ไปด้วย กับการผ่าตัดชิ้นเนื้อออกเนี่ยก็คือการเลาะต่อมน้ำเหลืองนะคะโดยเฉพาะตั้งแต่ระยะ2อัพเป็นต้นไปนะคะเท่าที่เห็นคือระยะ1เนี่ยส่วนใหญ่ก็แค่ผ่าตัดหรือไม่ก็อาจจะฉายแสงสำหรับบางรายแต่ว่าถ้าเป็นระยะ2เป็นต้นไปอ่ะยิ่งระยะ3อัพเนี่ยคือจะต้องเลาะต่อมน้ำเหลืองเพื่อป้องกันการ แพร่กระจาย หรือลุกลามไปยัง ผ่านไปยังต่อมน้ำเหลืองของเรานะคะซึ่งพี่ลีจะทรมานมากเพราะว่าการเลาะของพี่ลีขอโทษนะคะ เลาะต่อมน้ำเหลืองบริเวณนี้ใต้รักแร้เนี่ยนะคะเลาะต่อมน้ำเหลืองบริเวณนี้ มันส่งผลต่อชีวิตพี่ลีจนถึงทุกวันนี้เลยก็คือว่าพี่ลีไม่สามารถ ใช้แขนเนี่ยทำงานทำสิ่งต่างๆเนี่ยได้เป็นปกติเพราะว่า มันเกิดความคั่งของน้ำเหลืองอะค่ะ ตัวอย่าง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะเช่น สมมุติว่า น้ำเนี่ยน้ำเหลืองก็เปรียบเสมือนน้ำเนี่ยเดินเขาจะต้องเดินไปตามท่อต่อมน้ำเหลืองของเขาเหมือนเป็นเส้นถนนของเขาที่เขาต้องเดินไปอย่างเงี้ยแล้ววันดีคืนดีมีคนเอาอะไรมากั้นทางเดินของเขาอะค่ะเหมือนเอาเหมือนถนนแล้วมีคนเอาไม้ซุงเลยมากั้นทางเดินเงี้ยทำให้น้ำอะไหลผ่านไปไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นน้ำเหลืองก็เช่นกันเหมือนวันดีคืนดีคือพอเรามาตัดเขา แล้วมันทำให้เขาไม่สามารถเดินได้ตามเส้นทางที่เขาควรจะเดินมันก็จะเกิดการบวมและคั่งทำให้พี่ลีเนี่ยจะปวด มือนะคะปวดมือปวดแขนแล้วก็ล้าวมาคอบ่าไหล่เลยอะค่ะ ทำให้ปวดกล้ามเนื้อนะคะ อันนี้เฉพาะแค่ เรียกว่าผลข้างเคียงจากการผ่าตัดเลาะต่อมน้ำเหลืองนะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยผลข้างเคียงไม่เท่ากันนะคะบางคนก็คืออาจจะไม่ได้เจ็บปวดมากเท่าพี่ลีหรือบางคนคือ โอเคโชคดีเขาผ่าตัด ในฝั่งที่เขา ไม่ได้ใช้งานเนาะไม่ได้ใช้งานเยอะขอโทษอย่างเช่นเขาถนัดซ้ายแต่เขาต้องผ่าตัดข้างขวาเขาก็โชคดีเพราะว่า มือที่เขาถนัดข้างที่เขาใช้งานเยอะๆคือข้างซ้ายอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือนี่คือเป็นผลข้างเคียงที่สำหรับพี่ลีถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตพี่ลีมากๆเลยเพราะทำให้พี่ลีเนี่ยไม่สามารถใช้มือในการทำงานได้อย่างสะดวก ยังไม่นับโรคแทรกซ้อนก็คือเป็นกระดูกคอทับเส้นประสาทแล้วก็โรคปลายประสาทอักเสบอีกนะคะที่มาผนวกกันและแถมโรคไข้ปวดข้อที่คุณย่าเนี่ยซึ่งทุกวันนี้พี่ลีก็คือปวดเหมือนปวดรูมาตอยด์ตามข้ออีกต่างหากค่ะ ดังนั้นเป็นพี่ลีนี่ก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะเดี๋ยวโรคนึงโรคนี้มาแบบไม่ได้รับเชิญนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะคือเรายอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วพอเรายอมรับเนี่ย ความทุกข์มันก็จะทอนจากก้อนใหญ่มันก็จะลดน้อยลงก็เล็กลงอะค่ะ โอเคถ้าอย่างนั้นถ้าไม่มีใครมีคำถามเพิ่มก็ ไปก่อนนะคะแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ